ที่หมู่บ้านพุรการเนี่ยผู้ชายก็ทาไร่ผู้หญิงก็ทอผ้า
รักในการทำงานศิลปาชีพ และอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ
ปลื้มใจมากครับที่แม่หลวงส่งให้พวกเราได้อยู่ที่นี่ได้ทำกินที่นี่ชีวิตดีขึ้นเยอะครับ
ป้าเปกระเรียปากญอค่ะหมู่บ้านพุรกาติดชายแดนพม่าคือไปถึงชายแดนพม่าก็ประมาณสามกิโลป้าชอบที่อากาศดีแล้วก็ต้นไม้ยาแบบธรรมชาติอยู่
แม่หลวงให้ชาวบ้านลงมาอยู่รวมกันในหมู่บ้านพุรกรรม ชาวบ้านได้ทำงานศิลปาชีพ แม่หลวงมาช่วยชาวบ้านให้มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง คือไม่ต้องออกไปทำข้างนอก
สอนให้เราทำการเกษตรบ้างแล้วก็กับพัฒนาหมู่บ้านต่างๆครับแล้วก็เพิ่มอาชีพเสริมให้เรา
ทำงานจัดการแม่หลวงตอนแรกทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครูมาสอนก็ได้ทำงานแก่เงินทีละนี้ทีละนี้จนสามารถทำได้
ทอผ้าลายกวาอยู่ค่ะเอกลักษณ์ของที่สวนจิตรลดาค่ะว่าก็ถ้าทาใหม่ๆก็ยากแต่ถ้าทานานๆแล้วยังไม่ยากค่ะ
เสน่ห์ของการปักผ้า หนูชอบสี หนูชอบไล่สี สีอ่อนไปเข้ม จากเข้มไปอ่อน มันมีหลายๆแบบ รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้ทำงานชิ้นนี้ จากทีแรกคิดว่าทำไม่เป็น พอได้ลงมือทำก็ทำเป็น เรารักในสิ่งสิ่งนั้น เราก็สามารถทำได้
ทำเครื่องปั้นดินเผาทำแก้วถ้วยจานพวกนี้ครับตอนแรกๆนี่ทำไม่ค่อยดีไม่ค่อยสวยแหละแต่ผมก็พยายามทำในใจนี่คิดว่าเขาทำได้เราก็ทำได้แหละผมก็พยายามทำทุกวันนี้ก็พอได้อยู่ถ้าไม่มีแม่หลวงมาช่วยเรานี่เราก็คงจะได้อยู่ที่นี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะดีใจที่แม่หลวงให้เจ้าหน้าที่มาดูแลเราช่วยเราหลายสิ่งหลายอย่างในหมู่บ้านพุรกรรมนะ อันนี้คือเอกลักษณ์ของเครื่องปั้นดินเผาเป็น ไม้ไผ่สอบแต่จะมีกิ่งจะมีกิ่งไม้อันนี้คือกิ่งไม้ครับที่จับเป็นกิ่งไม้แล้วก็นี่ก็คือใบไม้ครับสอนแต้ไม้ไผ่หรือในศิลปะของเราครับ
รายได้มั่นคงคือค่าใช้จ่ายเราก็ไม่เยอะแบ่งเบาภาระในครอบครัวได้เยอะเลยค่ะมีความสุขก็อยากจะทำงานแม่หลวงต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ป้าก็อยากจะให้ผ้าทอที่ป้าทอน่ะเป็นลูกหลานที่มาดูก็อยากจะให้เขานิยมใช้แล้วก็อยากจะให้สืบทอดกับลูกๆหลานๆที่จะไม่เห็นอยากจะให้เขามาฝึก
รายได้ทั้งหมดที่ผมก็มาเลี้ยงครอบครัวอยู่ดีกินดีครับไม่เดือดร้อนตัวเองแล้วก็คนอื่นนะครับพึ่งพาตัวเองได้ครับ
คือศิลปะที่หนูทำทุกวันนี้หนูมีความตั้งใจสื่อสารให้ลูกหนูสืบทอดงานที่หนูทำสิ่งที่หนูรักเพื่อให้ลูกๆหนูได้เรียนรู้ในสิ่งสิ่งนั้นเขาจะได้เป็นในสิ่งที่เขาอยากเป็น
ถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือว่าคนที่ยังไม่รู้จัดงานตรงนี้ก็อยากจะให้มันสนับสนุนงานโคไทยของเราเป็นอาชีพของคนในชุมชนนี้เพราะว่าคนในชุมชนเมื่อก่อนนี่ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินงานศิลปาชีพนะถ้ามีความรู้ก็มาให้เราเราก็จะได้จำจะได้ปรับปรุงพัฒนาฝีมือดีกว่าเดิมครับ
ดีใจที่อยู่ในประเทศไทยภูมิใจที่ได้ทำงานแม่หลวงทุกวันนี้แม่หลวงเป็นคนดูแลให้เรามีรายได้รายชีพเป็นหลักของตัวเองเพื่อไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกเลี้ยงลูกอยู่กับบ้าน
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนไทยแล้วก็กลับมาได้งานของพระอุทานป้าก็ดีใจมากนะดีที่สุดแล้วที่ป้าก็ทำงานอยู่ในโครงการของแม่หลวงมีความสุขมากค่ะ
ศิลปาชีพทุกคนนะคะคือเขาตั้งใจทำงานกันทุกคนอยากให้พี่ๆหรือเพื่อนๆทุกคนเข้ามาชมเข้ามาทักทายได้นะคะพุระกำยินดีต้อนรับค่ะ